เหมือนกับเป็นน้ำมันเลย โอ้มันผมนึกสภาพว่าถ้ามันเกาะอยู่ในตับในลำ ตอนนี้ที่รู้สึก แบบอย่างชัดเจนเลยก็คือรู้สึกว่า ในท้องเนี่ยนะ คือเมื่อวานตอนเย็น
ว่า รู้แล้วตรงนั้นมาจากไหน
กลัวค่ะ เบาขึ้นนะ
เนี่ยตัวนี้จะจะจะเป็นลูกเหรอแม่
ใช่อย่าไปคุณน่ะฝืนมากปล่อยเนี่ยเนี่ยนี่ก็เป็นเนี่ยข้างเนี้ย
ขนาดนะจัดคอร์สนะหมอมาทั่วประเทศนะไอ้เจ้าตัวไม่ได้เคยนวดกับเขา
ถ้าไปครั้งที่สองท่านจะดุเลยค่ะแปลว่าไม่ดูแลตัวเอง
เดี๋ยวที่เหลือ ที่เหลือเราจะไปนู่นนะครับ ดูวิธีการทำน้ำมันมะพร้าว
กระดูกคุณเนี่ยโอ้ยเบาๆเบาๆกัน
เศร้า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 เงี้ยหมอ
อันนี้ของเขามีปัญหาแล้วเนาะใช่ใช่
เล็กแม่แม่แม่ชีเก่งไหม
แม่ชีไปไม่ทันค่ะแม่ชีพักเลยสตาร์ทไปค่ะ นี่ไปหลัง อ๋อแม่ชีอยากไปด้วยเลยไปเลยไม่ทันไปไม่ทัน
พัทยา
อ๋อไปข้างนอกเลยเหรอ
จ้ะ ห
มอเอ็มด้วย
จ้ะสามคนก็ไปคุณเหนือไปค่ะให้ที่สตาร์ทต่อ
ต้องเข้าไป
เลือดมันวิ่งเร็ว
และความอดทน คิดดีทำดีมีเหตุผลไม่ต้องกลัวจนเพราะเรามีปัญญา ความหักแพงไม่ใช่ปัญหา ต้องอุตส่าห์อดทนเข้าไว้ คิดดี
มีกาแฟมากินด้วย ตับทำงานหนักแล้ว
นกพญาแร้งคาบดอกต้อยติ่ง สัจจะความจริงสรรพสิ่งไม่ทิ้งกัน นกพญาแร้งบินสูงอย่างห้าวหาญมองดูรู้เหตุการณ์คิดอ่านอย่างกว้างไกล เป็นพญาแร้งแต่ไม่คิดฆ่าใคร จิตดีมีน้ำใจบันทึกไว้ในโลกา นกพญาแร้งเราควรจะศึกษา เป็นผู้นำพาผู้มีสายตากว้างไกล
เสียงก็ดีนะคุณไก่
ทำไมแม่เลือดฉีดดีเหรอ
เสียงคุณไก่
เลือดเลือด
ร้องเพลง
ฉีด
ใช่ใช่ใช่
ทำเล็บเมื่อเช้า เรื่อง
โอ้ทำเล็บ
อันนั้นไงแช่เท้า
ให้เผลอไปรูปหนวดอยู่เรื่อยเลย
ตรงนี้เบาเบาไปเลยเนี่ย ไม่ดำแล้ว
เสียดาย
มาทำทีหลังเพื่อนนะคะ
เอาเอาเอาตรงหนวด
เอาไว้ก่อนค่ะไว้ก่อน
ในเมื่อกี้ผมโดนโดนแรกเลย
ไม่เป็นไรอ่ะเจ็บหรอกเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาเอง จะดันของออกมาเองเป็นห้อยอ่ะ